เทคนิคล้อลื่นนะครับ ปั๊มเบรกเอาลูกสูบเบรกออกมา เอาลูกสูบออกมาแล้วขัดลูกสูบดีๆแล้วก็งัดซีนนี้ออกนะครับ ทีนี้ไม่ใช้ แล้วก็ขัดลูกสูบเนียนๆแล้วก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิม น้ำมันทาตรงนี้หน่อย แล้วตรงนี้ก็โซแนกขีดจระบีอัดหน่อยเหมือนกันครับตรงนี้เหมือนกัน ใส่กลับไป ถ้าจานตรง จานไม่คดยังไงก็ลื่นครับยังไงก็ลื่น ถ้าเบรกก็เจียทิ้งไปหน่อยนิดนึง ไม่ได้รื้อเดี๋ยวรื้อให้ดูแป๊บนึงครับ เจียแบบนี้นะครับ ให้พื้นที่มันจับน้อยที่สุด ถอดเสร็จแล้วใส่หนึ่งให้มันลื่นตรงนี้มันเข้าออกง่ายๆอย่าให้มันฝืดครับ ถ้าอยากให้มันลื่น ล้อเปล่ามันต้องลื่น ส่วนลูกปืนล้อก็ทำเหมือนเจ้าอื่นแหละครับเขาทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น แต่เราก็เพิ่มแค่ปั๊มเบรกแค่นี้แหละครับ ปั๊มเบรกกับผ้าเบรกเกียร์ไป อีกอย่างถ้าจานไม่ตรงนะครับ ยังไงก็ไม่ลื่น โมไปแค่ไหนก็ไม่ลื่นครับ แนะนำจานแท้นะครับ จานแต่งจานเจาะผมว่าไม่ลื่นหรอกผมลองมาแล้วจานเทียมนี่เรียบร้อยเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ